ยกที่5นะยกที่5ราคาอยู่น้ำเงินนะแพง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  อาจจะมีปัญหาอะไรแล้ว ฉายยกเดียวอะฉายยก4ยกเดียวนะ ลิเกเลิกเลย แรงดีเหลือเกินวันนี้น้ำเงิน เจ้านิโรธยังมีเสียงเจียวอยู่นะยังมีเสียงเจียวอยู่นะ ยังมีเสียงเจียวนะ ยังมีเสียงเจียวนะเหลืออีกนาทีกว่านะ ผู้เปิดหัวครับทูโฟยูแดงยอดเอกน้ำเงินนี่นิโรธเจ้านิโรธ เฮ้ยอย่าไปแลกดิ20 วินาทีสุดท้ายนะครับไร้ราคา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  ผู้เปิดหัวนะครับแดงนี่ยอดเอกนะน้ำเงินในเจ้านิโรธนะฮะ มาการรวบรวมคะแนนครับ ใบที่1ไม่มีปัญหาแล้วชกวันนี้ครับ ใบที่3ไปมุมน้ำเงินไปเจ้านิโรธนะครับ ก็ชนะคะแนนไปขาดลอยนะฮะ
มึงได้ทุกดอกเลยแต่มึงมาถอยนะแทงได้มึงถอยถอยทำไมดันแทงให้ทะลุไปเลย
เป็นไงลูกพี่วันนี้มันเป็นยังไง
ก็ถามอาการมันผมถามมันเป็นยังไงน่ะมึงแทงได้แต่มวยมันจะมาแล้วมึงแทงมันนะมึงเดินแทงอย่างเดียวนะไอ้วัด
ราคายันยันแล้วนะจังหวะนั้นนะ
ยันแล้วนะจะผ่านแล้วนะ
ปลายยกลงมายก
เดินแทงก็ได้แต่ตัวเองมาหยุดนะมาบอกให้เดินแทงให้ทะลุทะลุดันหน้าดันแทงดันแทงไป
ยอดเอกนะครับยอดเอกคู่แรกนะครับแพ้เจ้านิโรธไปแพ้คะแนนมา พี่เลี้ยงนี่ หมดเลยวันนี้
มวยนิดเดียวเอง
เอาจ้ะ เอาคุยกับไอ้แฟนมวยทางบ้านนะเป็นไงเกิดอะไรขึ้นน้องมันเราไปไม่เดินให้สุดหรือว่าไง
ครับคิดผิดเองครับ
อ๋อคิดผิดใช่ไหม จริงๆเราจังหวะนั้นถ้าเราเดินบทนี่ถือว่าข้ามเลยนะใช่ไหมเอาคุยอะไรกับทางบ้านนะครับ
ครับขอโทษพี่น้องชาวยโสธรครับ
ว่ากันใหม่นะ
เป็นยังไงสถานการณ์มึงอ่ะ
โอเคน้อง สู้ๆครับ
หนึ่งเอียงตัวเอียบเข้ามาหน่อยชิดๆโอเคสวยงาม
นี่ ผู้ชนะผู้ชนะเจ้านิโรธนิโรธ
หนึ่งสอง กันเหนียวหน่อยหนึ่งสอง
คู่แรกนะครับวันนี้ ก็เบียดไปเบียดมาว่าพละกำลังความหนักความแรงหนึ่งจะเอาคุยไว้ได้หน่อยวันนี้แม่ก็ถือว่าดีใจ
โหลด
เก็บชัยชนะอีกรอบนึงกี่รอบแล้วเก็บชัยชนะ
สองครับ
2ไฟ
หนักเลย
ยก4นี่คือเราเดินสุดตัวเลยใช่ไหม
ตามมาปะ
ครับ
มันมั่นใจยังไงเห็นพละกำลังเยอะเหลือเกิน
ใช่ครับ
เดินแบบบ้าเลยนะ
เขาบอกว่าอย่าถอยครับ
อ๋อถ้าเราถอยเราเสร็จเพราะจังหวะนั้นราคามันจะข้ามมาแล้วใช่ไหม
เราแพ้
ข้ามไปเลยข้ามไป
ครับกำลัง หมดยกรู้สึกจะ2-1มั้งแต่ว่ากลางยกเราเป็นรอง
ครับ
พอปลายยกเราทำได้นะเราชนะลูกไหนวันนี้อ่ะ
หมัดครับหมัดต่อยท้องครับ
มาต่อยท้อง บุกเข้ามาแข็งไหมคู่ต่อสู้
แทงครับ
แข็งนะถ้าเกิดว่าเขาจะแก้มือแล้วครั้งนึงเวทไหนดี
110ครับ เลยกล้าไม่ไหวแล้ว
อ๋อแบบตอบแบบไม่ต้องคิดเลยนะประมาณนี้เอ้าที่ใครอ่ะเป็นอาจารย์หรือว่าเป็น
ดีเยอะครับ อาจารย์ครับ
อาจารย์เป็นไงบ้างเด็กคนนี้
ซ้อมดีครับ
ซ้อมดี
ซ้อมดี
วันนี้มั่นใจก่อนขึ้นเวทีไหม
มั่นใจครับ
ตัวเล็กแต่ว่าไม่มีปัญหา
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งนะ
หัวใจ
มีอนาคตนะฮะนี่เอ้า เทรนเนอร์ว่าไงเทรนเนอร์กู้ชีพเห็นอยู่กันด้วยกันตลอดเป็นไงบ้างวันนี้สองบุญพินิจ
ครับ ก็ตามเป้าครับที่วางไว้ครับ
ล้างอายบางเกเรเมื่อคืนได้แล้วนะ <laughs> เย้าแย่กันเย้าแย่กันเอ้าขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณเสียดอนขอบคุณ
ครับ
เทรนเนอร์
ครับ
และเพื่อนในค่ายครับและผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้อง
ครับ
ดรเสงี่ยม
หลังครับ
ครับ
ดรเสงี่ยมสาวนุ
ดรเสยมสบุญมีฤทธิ์ด้วยครับ
วันนี้มี
คอยสนับสนุนมาตลอดครับ
อัด ฉีดอะไรไหมวันนี้
มีครับ
กี่กำปั้น
3ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่เสียเปล่าอ้าวจังหวัดไหน
จะพันลุงครับ
พัทลุงคว้าคนพัทลุงด้วยดีใจด้วยน้องชาย
ครับก็ขอบคุณวันนี้ผมทำได้แล้วครับขอบคุณมาก
โอเคครับผมขอบคุณครับนี่ครับคู่แรกนะครับสวัสดีครับ